ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมาตามหาน้าจอยแล้วค่ะน้าจอยเพิ่นได้ยินเพิ่นว่า กาคาบไข่นะคะกาคาบไข่เพิ่นไปตามเอาไข่น้ำกานะคะเพิ่นเลี้ยงไก่บ้านไว้เลี้ยงไก่บ้านไว้แล้วกามันมักจะมาคาบไข่ไปฝังไว้ในดินนะคะเพิ่นก็ไปตามเอาไข่มานะคะ เอามาแล้วมาแล้วมันมีเลขอยู่หันนะคะเป็นเลขสองตัวตัวแดงนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังน้ำกันนะคะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางช่องนี้เด้อค่ะเด้อไปฟังน้ำกันเลยค่ะ จอย ไปหาเจ้าอยู่บ้านบ่เห็นพากันออกมาหน้าค่ะ
จ้าเอามาหน้า
คนหน่อยแล้วค่ะน้าป๋องไปเฮ็ดงานบ่
จ้าไปเฮ็ดงาน
น้าป๋องเขากะเศร้าบ่ค่ะ
ค่ะเขาก็เศร้า
อืม อันเลขเจ็ดหาแม่ให้งวดนั่นจังได๋จะมาออกงวดนี้นะจอยคันมันออกงวดนั่นข่อยได้บักหลายเด้อข่อยซื้อตัวละพันพุ่นน่ะเจ็ดหานะ จังได๋จังมาตามาออกงวดนี้บ่ได้ตามจักบาทเสียดายเนาะ เอฟ ซี มีแต่คนคอมเมนต์มาแม่ว่าเสียดายเลขนะจอยบ่ได้ตามนะคะ ก็อย่างยินว่าอีกามันเฮ็ดหยังก่อ
กามันขาบไข่ไป
ไข่อัน
ไข่ไก่อยู่หั่ง
คาบไปไส
ขาบไปอยู่กลางไห้
เจ้านำไปเอาไข่ติบัดนี้
แม่นเห็นไข่มันขาบไข่เลยนำไปเอาไข่
อืมมันว่างให้เจ้าอยู่บ่ไข่น่ะ
มันเอามันว่างแล้วมันเอาขี้ดินถมไว้
อืม บัดนี้อัน คือได้ยินว่ามันมีเลขนำบ่ไข่น่ะ
แม่นนี่เลข
ไผเลยเขียนเลขไว้
บ่มีมันเป็น มันเป็นเลขล่าง
จ้า อยู่อยู่ไข่ไก่นี่บ่
ๆแม่นอยู่ไข่ไก่
อืมมันเป็นเลขตัวใดนะจอย
มันเป็นเลข อันหนึ่งสี่
เลขหนึ่งสี่อยู่ไข่ไก่
แม่น
บัดนี้จะเอามาให้แม่มันคือเก่าติเอามาให้แม่มันฟักหรือบ่
ก็เอามาแม่มันไปคือเก่า
อืม คือได้ยินว่าน้าจอยอันเขียนเลขไว้แล้วฝันบ่ค่ะ
แม่น
เขียนเลขไว้ตัวใด
เขียนเลขสิบสี่กับอัน ห้าแปดไว้
อืมเขียนไว้สิบสี่กับห้าแปดเราเลยฝัน
แม่นค่ะ
ฝันว่าจังใดค่ะเว้าให้ฟังนำแหน่
อันฝันว่าลูกชายเอาอันลูกชายเปิดอันเปิดอิฐขึ้นเห็น
จ้า
เห็นคางคกสี่ตัว
คางคกสี่ตัว ออกจากก้อนอิฐนั่น
แม่นค่ะ
เอา
บัดนี้ลูกชายเลยเก็บมาให้ โตหนึ่งโตบักใหญ่
จ้า
เก็บใส่เสื้อแม่ไว้ เก็บยัดใส่เสื้อแม่ไว้ตัวนึง
อ้าเจ้าบ่ย้านติ
ย่าน
เอามันคือเฮ็ดจังซั่น
บัดนี้ มันจับเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ได้ฝันบัดนี้ได้เห็นว่าโอ้ ขาดยายาอย่าเฮ็ดบัดนี้ย่านมันไต่ขึ้นมาทั้งข้อกำมันไว้จังซี่
อืมกำไว้
กำใส่แขนไว้บัดมันเลยห้องว่าออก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 ว้ายห้อง บักคักแล้ว
เอา อันได้จับหงายเบิ่งบ่มีเลขบ่ที่ใต้ที่ใต้อันแม่เทวี
บ่บ่ บ่ได้หงายเบิ่งเลย
อืม
ดูแต่ว่าลูกชายเอามาตัวใหญ่ใหญ่เอามาใส่เสื้อให้
เอามาใส่ในแขนเสือเจ้า
แม่น
เอา เจ้าตีว่าจังใดบ่นี่เอาหน่าจอย
ว้ายตีเลขว่าเป็น
อ้า <laughs> บอกกับมาเงิดแท้เนาะแต่ว่าเจ้าเขียนเลขไว้มีหนึ่งสี่กับห้าแปด
ค่ะ
หนึ่งสี่นี่เป็นเลขอันยุขะยุไข่ไก่ที่กามันคาบไปเจ้าไปนำเอามาไว้กับห้างไก่คือเก่า
แม่นค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหน้าเพิ่นเลี้ยงไก่ไก่ไก่ ไก่บ้านนะคะเด้อเลี้ยงไก่บ้านนะคะแต่ว่ากาอยู่แถวน้ำไทยน้ำหน้าเน้นมักจะมาคาบไข่ไปนะคะคาบไปถมดินไว้นะจอยเพิ่นไปตามกลับมาแต่ว่าไม่เลขหนึ่งสี่อยู่ไข่ไก่
แม่น
อะเลขห้าแปดนี่ความเป็นมามันจะใส่
โอ้มักเลขเก่าอยากนำเลขเก่า
อ๋ออยากตามเลขเก้าเขียดว่าเอาเลขมาให้ เอฟ ซี แล้วบ่ออกมันไปออกงวดใหม่สิบ่
แม่น
ให้งวดนั่นน่ะให้เจ็ดห้าเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ออกก็มาออกงวดนี้ งวดนี้เลข
อย่ามันอย่ามันไปออกงวดนี้นะ
อืมเลขไปเขียนไว้
แม่น
เขียนไฟบัดลูกคนบัดเอาข้างโคกมาให้
แม่น
ข้างโคกบัดบ่บอกมาห้องว่าออกออกออกก็สิบ่
ค่ะ
อืมเจ้าเขียนไว้มีสองคู่ว่ะ
แม่นค่ะมีสองคู่
มีหนึ่งสี่กับห้าแปด
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งสี่เนี่ยมาจากไข่ไก่
ค่ะ
นะคะนี่ไว้มีซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ
น้าจอยไหม
มีหนึ่งสี่กับห้าแปดนะคะมันเขียนไว้แล้วฝันว่า ลูกคนเอาข้างโคกมาให้นะคะเอามาใส่เสียมันก็ห้องว่าออกออกออก กับบ่รู้ว่าจะออกอะไรแต่ว่าน้าจอยนะเพิ่นเกิดพ่อสอถ้าจำว่าผิดเป็น สองห้าสามแปดด้วยเนาะ
ค่ะ
พ่อสอเกิดน้าจอยอายุยี่สิบหกอย่างยี่สิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าจะเป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพิ่นเขียนไว้มีหนึ่งสี่กับห้าแปดนะคะ หนึ่งสี่เนี่ยเพิ่นเอามาจากไข่ไก่ นะคะ มันอยู่ข้างไข่ไก่เลยบ่น้าจอย
มันก็อยู่นำไข่ไก่เลย
เอามันสิว่าเป็นศูนย์หนึ่งสี่บ่
บ่รู้คือกันแต่มันเห็น
มันเป็นตัวสีดำหรือสีแดง
มันเป็นตัวสีแดงๆจักหน่อย
อืมอยู่ไข่ไก่อยู่ข้างไข่ไก่
แม่น
ไว้คันให้ข่อยตีข่อยตีศูนย์หนึ่งสี่แล้วไข่ไก่แหม่ แต่ว่าน่ะจอยเห็นแต่หนึ่งสี่ก็เรียกเลขหนึ่งสี่มา
แม่น
อืมเดี๋ยวนนทิยาจะเขียนเพิ่มให้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสรุปตัวเลขนะคะเลขน้าจอยเพิ่นว่าอยู่น้ำไข่ไก่นะคะ ลูกเพิ่นให้ดีนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปตัวเลขนะคะเด้อน้าจอยเพิ่นว่าเลขอยู่ไข่ไก่มันเป็นหนึ่งสี่นะคะแต่ว่านนทิยาว่าไข่ไก่มันเป็นศูนย์นนทิยาก็เลยตีเป็นศูนย์หนึ่งสี่นะคะหรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะตีได้หลายก็นั่นก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อเลขอยู่ไข่ไก่นะคะหนึ่งสี่หางเดียวเพิ่น กามันคาบไข่ไปนะคะเพิ่นไปตามมามันมีเลขหนึ่งสี่อยู่หันนะคะเพิ่นก็เอามาไว้ห้างไก่คือเก่านะคะแต่ว่าเลขหาแปดนะจอยเพิ่นว่าเลขเก้าที่เพิ่นเอามาให้งวดที่ผ่านมานี่นะคะ ก็ เพิ่นว่าเพื่อมันออกนะคะเพิ่นได้มาเขียนไว้เขียนเสียงไว้เลขหนึ่งสี่กับเลขห้าแปดเพิ่นกับฝันว่าลูกซ้ายเพิ่นเอาข้างโคกมาให้นะคะเอาข้างโคกมาใส่เสือเพิ่นนะคะ มันก็ห้องว่าออกออกออกนะคะเพิ่นก็ย่านแล้วเพิ่นก็ตื่นนะคะ นะคะสรุปแล้วว่าเลขน้าจอยเขียนไว้มีหนึ่งสี่กับห้าแปดนะคะแต่ว่าศูนย์น่ะนนทิยาเป็นคนจับใส่เองนะคะคนทิยาว่าเลข หนึ่งสี่มันอยู่ข้างไข่ไก่ก็ได้คิดว่าอาจจะเป็นศูนย์หนึ่งสี่นะคะจะเป็นรางวัลใดกับบ่รู้เด้อค่ะเด้อเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนะคะ น้าจอยเพิ่น เลขของน้าจอยแนวทางของน้าจอยกับมีซ้ำนี่นะคะ มีหนึ่งสี่กับห้าแปดนะคะน้าจอยเลขหนึ่งสี่กับห้าแปดเจ้ามักตัวใด
มักหนึ่งสี่
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งสี่แต่นนทิยาจะเน้นให้นะคะ เพิ่นว่าเลขหนึ่งสี่กับห้าแปดเพิ่นเน้นหนึ่งสี่นะคะเพิ่นมักหนึ่งสี่ เห็นอยู่ไข่ไก่ตัวสีแดงนะคะ เลขหนึ่งสี่จะใช่หรือไม่ใช่เฮากับคอยมาติดตามน้ำกันแต่ว่าหน้าหน้าปองกับบ้านได้ฝันมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
หน้าปองบ้านได้ฝันนะคะ ใกล้ๆมือเดี๋ยวจะมาตามให้ว่าหน้าปองฝันตัวใดนะคะ อันนี้เลขของน้าจอยแต่ว่าเลขพระเพิ่นก็ยังยืนยันว่าก้อนเลขออกสามมือนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาจะขอยุติเลข เลขไข่ไก่ ของหน้าจอยไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
มันอยากกินนมอยู่บัดนี้
อยากกินนมบ่
เอาอันจ้างผู้ใด
อยากนมบ่